สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีฟู้ดเพสุขาภิบาล 5 นะ วัชราภรณ์รีบจ้ำเลย ตอนนี้ 11โมงนิดๆนะคะกำลังร้อนมาก นี่เราอยู่ที่นี่นะคะจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ อยู่กับใครเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องคาร่านะคะ
ค่ะ
น้องคาร่านี่รอบนี้ทำ Ulthera ครบไปแล้วปีหนึ่งถึงยังถึงเนาะเชเฉียวเฉียว
ค่ะ น่าจะเกือบเกือบอีกไม่กี่อาทิตย์จะครบปีหนึ่งพอดี
อ่าเฉียวเฉียววันนี้เราก็มาตามนัด
ยังอยู่นะ ยังอยู่ค่ะคิดว่ามันมันยังไม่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 กลับไปเหมือนหนึ่งปีที่แล้ว
อ่า
ยังรู้สึกยังรู้สึกเหมือนมันยังเล็กอยู
อ๋อ อืมก็คือก็คือกระพุ้งยุ้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
่ อ่า
ยังไม่ตกมา
ยังไม่ตกเลยอยู่นานมาก
อ่าโอเค อืมก็ตามที่พูดกันไว้คราวที่แล้วว่า เดี๋ยวของน้องคาร่าเนี่ยจะเอเราจะมาเก็บให้เนื้อกระชับ
กระชับขึ้น
อ่าอืม
ใช่
ก็คือเพิ่มคอลลาเจนกับอีลาสตินผิว
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ของน้องคาร่าเราให้ทำเป็นตัว Thermage FLX
ค่ะ
อ่านี่ Thermage FLX เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นคลื่นวิทยุ
ค่ะ
ช่วยเรื่องกระชับผิวเสริมอีลาสตินให้ผิวมียางยืด
อ่า
แน่นๆหน่อย
อ่า
เหมือนไปเสริมยางยืดให้ผิวอืมเคยเคยดึงหนังยางไหม
ค่ะ เคยเคย
อ่าถ้าดึงเส้นเดียวมันก็แย่
อ่า
อ่า แต่ถ้าเราเอาสักห้าเส้นมารวมกันแล้วดึงเนี่ยก็จะดึงไม่ค่อยออกอ่า
มันก็จะมีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นที่ไม่ไม่ยืดหยุ่นมากไม่ย้วยอ่า
มันก็จะแน่นๆ ใช่ จับแล้วก็ ไม่ย้วยอ่า ใช่ แล้วก็เออมันก็จะหนาขึ้นด้วย เวลาเราจับยางหนึ่งเส้นกับยางห้าเส้น
อ่า
อ่าหนาขึ้น
ผิวจะแข็งแรงขึ้น
ใช่
ก็เนี่ยค่ะก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันกับเทอร์มาสก็เป็นครั้งแรกทั้งทั้งสองอย่างเลยทั้งอัลเทอร่าและ
อืม
Thermage ที่ทำกับที่แกลมโม glaminno clinic กับคุณหมอนุดีนั่นเองก็เอ่ออันนี้ก็ยังให้นม
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
baby อยู่ก็สามารถทำได้เผื่อคุณแม่คน่ไหนกำลัง
อืม ใช
เพราะมีคุณแม่ message มาถามคาร่าเหมือนกันว่า เฮ้ยเราไปทำ Ulthera หรือเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรากำลัง
มีผลกับน้ำนมไหม
ให้นมลูกอยู่ได้ไหมก็ได้อยู่
อืม ได้ค่ะอันนี้ก็คือกลุ่มเอ่อดูแลของพวกกลุ่มคุณแม่หลังคลอด
ทำได้อยู่
ลูกอ่อน ลูกโต ลูกน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะเออ
ก็คือทำได้นะคะพวกกลุ่มเครื่องแต่ว่าพวกฉีดอะไรก็คือไม่แนะนำอยู่แล้วเนาะอืม
อืม ไม่แนะนำนะคะก็คือเนี่ยแหละเนาะก็
มาเซฮายหน่อยไหม
มามิลลี่
น้องมิลลี่นะคะ เอ๊ะเอ๊ะน่ารัก
มาแล้ววันนี้พา
เนี่ยเดี๋ยวโตเป็นสาวจะมาทำเธอมา เก็บแก้มหน่อย
วันนี้วันนี้ วันนี้พามามีมาทำสวยกับคุณหมอนุดีนะคะ ที่ glaminno clinic
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะคะ เราแปะยาชา
ค่ะ โอเค
อืม วันนี้ไม่กลัวแล้วล่ะ
ไม่ไม่กลัวแล้วผ่าน Ulthera มาแล้วก็
อ่าใช่ โอเค เราสู้ตาย
สบายแล้วค่ะที่เหลือ
เก่งมาก โอเค งั้นเดี๋ยวไปแปะยาชานะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย อันนี้เราแปะยาชาครบแล้วนะคะ อ่ เราจะมาเริ่มทำเราใช้เครื่องจี้ก่อนเราจะทำตัว FLX ตัวเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นหัวทิปสีม่วงแล้วนะคะ นี่ตัดยังอ่าหัวทิปจะเป็นสีม่วงแล้ว มีคุณหมอเด็กน้อยมาด้วยวันนี้ อ่าโอเค อ่ามาดูเริ่มต้นนะคะ ปกติพวกนี้ก็คือ อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเนาะ เครื่องเอ่อ FLX จะเป็น touch screen แล้วอ่าหัวเสียบ หัวเครื่องรุ่นใหม่จะเป็นสีม่วงแล้ว คือรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นสีส้มหน้าตัดสามตารางเซน อันนี้หน้าตัดสี่ตารางเซนหน้าตัดจะใหญ่กว่าเดิม อ่ะ นี้พอเราเสียบปุ๊บเนี่ยเรากดยิงหนึ่งทีเนี่ยมันจะจับเวลาแล้วสองชั่วโมงต้องยิงให้หมด ดูตรงนี้นะคะ remain นี้คือเก้าร้อย repeat ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะ run จากเก้าร้อยตรงนี้ขึ้นจากศูนย์ไปจบที่เก้าร้อยอ่าโอเคมาอ่า อันนี้ก็น้องคาร่าทำเสร็จไปแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำ Thermage ครั้งแรก F
LX
F L X นะคะคุณคุณหมอไม่
อ่า ทรมานไหมไม่ทรมาน โอ้ยเต็มที่
ไม่ก็ คือ Ulthera น่าจะเจ็บกว่า แต่มันเป็นเจ็บคนละแบบ อันนี้มันจะอุ่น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 ๆไป
อืมอ่า โอเค
ก็เห็นผลได้ นี่คุณหมอบอกแค่
ใช
10-20%แต่คาร่ารู้สึกว่าเหนียงตรงกรอบหน้ามันชัดมาก
่ อืม
มันชัดแบบมันชัดแบบน่าตกใจมากๆเลยอะคือตอนก่อนเข้าไปมัน
อืม
ดูสิ
โอ
เนี่ยมันเป็นกรอบ้ขึ้นมาสวยมากเลยอะนี่คุณหมอบอกว่าต้องรออีก
อ่า รออีกแล้วเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวอัปเดตรูปสวยๆผ่านไอจีดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอนุดีและทาง
ยินดีค่ะ โอเคค่ะ
glaminno clinic ด้วยนะคะ วันนี้มาทำสวยกัน โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ